สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีดราก้อนบอลนะครับที่เป็นสเกล1:4นะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า1:4ตัวนี้เนี่ยจะสูงขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวทุกท่านจะได้ดูกล่องเลยเดี๋ยวดูกล่องก่อนนะครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับผมจะยกขึ้นมาวางตรงนี้เลย นี่นะครับเป็นกล่องนะครับ DMS นะครับหรือว่า Dim Model Studio นั่นเองนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับผมแต่ว่าเป็นสเกล1:4นะนี่คือโกคูจากค่าย DM Studio นั่นเองนะครับก็มาได้ นานแล้วแหละหลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่าก็พยายามรีบถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะครับทุกท่านอยากให้ได้เห็นอยากให้ได้ชมกันมากเลยนะครับเพราะว่างานของ ค่ายดิมโมเดลเนี่ยนะครับเขาถนัดเรื่องพวกทำตัวน่ารักน่ารักนะครับ ซึ่งดิมเนี่ยผมรีวิวไปเนี่ยก็จะมีโกเทนอ้วนโกเทนผอมนะครับของดิมเนาะแต่ว่างานของดิมเนี่ยทำออกมาเยอะมากนะครับมีทั้งซีรีส์โกคูที่นอนหลับหาวนอนกลางวันหรือว่า good night อะไรเงี้ยโอ้โหมันเยอะมากนะครับและนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่ารักแล้วก็มานานมากนะครับแต่ว่าไม่ได้แกะสักทีนะครับ โอ้โห ตาม step ของค่ายนี้เนี่ยนะครับ art box เขาจะสวยอยู่แล้วนะนี่คือโกคูนะครับที่เป็นโกคูเด็กนะครับ art box ตัวนี้เนี่ยจะโชว์ภาพโกคูทำหน้าโกรธนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็น story นะครับจาก ภาพบนสุดจะเป็น ลูกยานของโกคูเนี่ยตกมาที่โลกแล้วก็ปู่โกฮังก็ได้ไปเอาโกคูมาเลี้ยงพามาอาบน้ำนะครับแล้วก็ ตกเขานะครับแล้วก็เอามารักษาอยู่ที่บ้านเนาะนี่ก็คือ art box ของทางค่ายอ๋อนี่จะเป็นคนละเนื้อเรื่องสองฝั่งคนละเนื้อเรื่องเมื่อกี้ผมอธิบายฝั่งนั้นนะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็คือ เป็นอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับที่แบบเอามาเลี้ยงแล้วก็ ถีบกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สไตล์ปู่หลานที่เราดูนะครับอยู่ในภาคเด็กนั่นแหละนะครับก็โกคูเนี่ยดื้อมากนะครับซนมากจน ตกลงไปที่หน้าผาเนาะแล้วก็ กูก็หายซนเลยนะครับ นี่นะครับเป็น art box นะครับของงานชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแกะมันออกมานะฮะ สูงเหลือเกินโต๊ะเนี่ยสูงเหลือเกินตัวนี้เนี่ยมี number บอกที่กล่องน้ำตาลนะครับตัวนี้เป็นเบอร์098นะครับเป็น number เลขที่98แล้วกันนะครับแล้วก็อยู่ในกล่องที่มันเป็นแพ็คโฟมนะครับมันก็เขียนบอกเช่นเดียวกันว่าเป็น number ที่เท่าไหร่นะครับโอ้โห my god เทนเทนบุ้มนี่นะครับผมให้ปู่โกฮังมาด้วยโอ้โห มันจะมีอะไรคุ้มไปกว่านี้อีกไหมผมเห็นแต่ดิมโมเดลนะครับที่แบบแถมอะไรอย่างเงี้ย คือมันน่ารักมากเลยนะครับ เราได้โกคูเด็กเนาะแล้วเราก็ได้ป้ายของปู่โกฮังเนี่ย มาเล่นด้วยเนาะโอ้น่ารักมากนะครับแถมอ่ะอันนี้คือของแถมนะนี่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาแถมนี้ด้วย คิดว่าได้แค่ตัวโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกัน โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันดีมากเลยนะทุกท่านมันเจ๋งมากอ่ะดูนะครับ นี่ หัวร่วงไหม โอเคน่าจะได้อยู่เนาะ ก็จะเป็นตัวโกคู แล้วก็ฐานนะครับคือแบบว่าเรียบๆง่ายๆนะครับงานชุดนี้เดี๋ยวผมจะออกมาประกอบให้ทุกท่านได้ดูเลยแล้วกันนะครับว่างานเนี่ยมันน่ารักขนาดไหนโอ้โหเช็คที่โคตรคุ้มอ่ะบอกตรงใครที่สั่งไปไม่ผิดหวังเลยอ่ะเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูทีละชิ้นทีละชิ้นเลยนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยกันเลยแล้วกันเนาะ โอเค ซูมไม้ใกล้แล้วกัน ตรงนี้จะเป็นฐานนะครับทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวโกคูออกมาเลยนี่โกคู1:4วางไปสิ โอ้โห โกคูวางลงไปแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนหัวโกคูของผมเนี่ยมันจะไปโดนสีขาวอะไรมาไม่รู้นะครับเป็นจุดๆเต็มหัวไปหมดเลย โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปกันต่อนะครับมีแขนมาให้นะครับให้มา2แขนนะครับงานชุดนี้นี่ อุปกรณ์ออกมาให้ครบ นะครับก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับจะอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับก็จะมีกระบองนะครับแล้วก็มีสายคล้องนะครับนี่คือมันจะคล้องมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ใส่กระบองเข้าไปนี่โอ้โหโคตรเท่นะครับ แล้วก็มือเนี่ยนะครับเขามีมือ mini heart นะครับนี่ mini heart นะครับหรือว่านะครับเอาออกโอ้ แม่เหล็กโคตรแน่นเลย ตายแล้ว แน่นมากนะครับหรือว่าจะทำเป็นแบบ2นิ้วก็ได้ นี่นะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับแล้วก็ใส่หางเข้าไป หางจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ฟึบมาอย่างนี้แล้วก็มีต้นไม้หนึ่งต้นนะครับวางลงไป ต้นไม้ก็จะมีล็อกของมันเองนะครับ โอ้โหอย่าเรียกว่าต้นไม้เรียกว่าพุ่มไม้ดีกว่านะครับนี่คือโกคูเด็กนะครับสเกล1:4นะครับแล้วก็ของแถมนะครับนี่เป็นปู่โกฮังนะครับไหนแกะดูซิ โหนี่ไม่คิดเลยว่าเขาจะแถมมาขนาดนี้นะครับสำหรับค่าย DMS เนี่ยเขาก็น่าจะควรกับโรงงานอะคริลิกอะแต่ว่าก็ไม่คิดว่าน่ารักขนาดนี้ คือแถมมาแบบแถมมาอย่างดีเลยอะ ก็ยังไม่เห็นค่ายไหนนะครับแถมได้คุ้มเท่ากับ ดิมโมเดลสักค่ายนะก็เหมือนกับว่า อารมณ์เหมือนเป็นเจ้าของร้านอะคริลิกเลยมั้งเนี่ย คือแถมอะคริลิกเกือบทุกงานนะครับเกือบทุกงานจริงๆที่แบบลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้คือเราฉีกออกเพื่อที่จะให้ เราเห็นความใสของตัวงานมากขึ้นนะครับตัวงานอะคริลิกนะครับแล้วก็มีฐาน นี่ เป็นไง โคตรเท่อะแล้วก็มือก็แขนเนี่ยก็มา2แขนนะครับแล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะครับอย่างผมก็2นิ้วมันก็น่ารักดีนะครับแล้วก็มีใบ cer นะครับใบ cer ก็จะเป็น ตัวโกคู1:4ก็คือตัวงานนี้เลยนะครับแล้วก็ดูซิมี number ไหม number ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็น0098นั่นก็คือ number 98ตั้งแต่ต้นที่เราได้เห็นกันมาตั้งแต่ต้นเนาะอันนี้ก็จัดเอานะครับจัดเอาตามสไตล์ของเรานะครับเราอยากได้พาดไปทางไหนก็แล้วแต่เรานะครับสามารถจัดได้นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่แบบคุ้มค่าคุ้มราคานะ แบบว่ามันก็ไม่แพงมากนะครับชุดนี้แล้วมันก็ได้สเกล1:4แล้วมันก็ได้อะไรต่างๆมากมายค่อนข้างเยอะนะครับ ผมมองว่างานนี้เป็นงานที่คุ้มอีกงานหนึ่งนะใครที่แบบว่าซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหลายๆท่านที่มาจองไปนะก็ได้ส่งภาพรีวิวมาให้ผมแล้วนะครับซึ่งผมเห็นภาพรีวิวจากลูกค้าก็โอ้โหทำไมมันน่ารักอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ก็ดีหน่อยนะครับว่างนะครับได้โอกาสพิเศษก็เลยแกะรีวิวซะเลยนะครับเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมจะหยิบมารีวิวของ DMS นั่นก็คือเวคูนะครับเวคูเนี่ยก็คือโกคูครับกับเบจิต้านะครับฟิวชั่นนะครับแล้วมันก็ fail นะครับพอมัน fail ปุ๊บมันก็จะมีร่างอ้วนนะครับแล้วก็ร่างผอมนะครับเหมือนกับโกเทนคูสกับโกเทนกับทังนะครับที่ฟิวชั่นแล้วก็เป็นโกเทนคูสนะครับอ้วนผอมนะตัวนี้จะเป็นเวคูอ้วนแล้วก็ผอมนะครับแต่ผอมยังไม่เห็นออกมานะแต่ว่าตัวอ้วนถึงมือแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของโกคูตัวนี้นะครับแล้วเราก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันนะครับผม let's go นี่นะครับทุกท่านเดี๋ยวเราดูรายละเอียดใกล้ๆกันสักนิดหนึ่งนะครับก็สำหรับงานชุดนี้นะเป็นโกคูจาก DMS Studio นะครับซึ่งเป็นสเกล1:4นะครับแต่ว่าจะตัวเล็กหน่อยเพราะมันเป็นโกคูเด็กเนาะก็ตัวนี้นะครับแขนเนี่ยจะมีให้2แบบนะครับจะเป็นแบบชู2นิ้วนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมขอถอดก่อนนะมันแม่เหล็กมันค่อนข้างแรงนะครับงานชุดนี้ต้องยอมรับว่ามันดีมากนะครับโอเคแล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็นอันนี้ จุ๊บนี่โอ้โหเห็นไหมตึ๊บเลย mini heart นะครับ mini heart นะโอ้โห อะไรมันจะเท่ขนาดนี้ครับงานมันโคตรดีเลยนะครับเดี๋ยวทุกท่านลองดูนะครับว่ามันจะเป็นตามที่ผมโม้ไว้หรือเปล่านะครับเราดูใกล้ๆกันเลยเนาะนี่นะครับเป็นหน้าของโกคูนะครับโหทรงผมเนี่ยแบบคลาสสิกมากนะครับเห็นแล้วปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าเป็นโกคูนะฮะเดี๋ยวให้ดูจุดที่มันเป็นขาวๆบนหัวก่อนนะครับ นี่นะครับทุกท่านลองสังเกตดูนะมันเป็นจุดขาวๆที่อยู่บนหัวแบบเต็มไปหมดเลยนะครับฝั่งด้านหลังนะด้านหน้าไม่มีเลยนะมีแต่ด้านหลังนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะแต่ว่าก็ให้ดูไว้ว่ามันเป็นหลุด QC หรือว่าเป็นตำหนินะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับผมสำหรับตัวโกคูเนาะหน้าตาก็จิ้มลิ้มน่ารักนะครับแล้วก็ตัวสายคล้องกระบองนะครับก็จัดเอาตามใจชอบได้เลยนะครับอยากให้มันอยู่ใน position ไหนตำแหน่งไหนก็ตามสะดวกเลยนะครับนี่ผมก็เอามันออกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามีมือเดียวนะครับจับไม่ได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวกันก่อนนะชุดของโกคูนะครับนี่เห็นไหมลายกริดชัดมากนะครับเป็นการหล่องานที่คมมากๆแล้วก็การ decal นะครับตัวตาสัญลักษณ์นะครับบนเสื้อสวยมากผ้าคาดเอวสีดำนะครับคล้องมือผ้าที่คาดข้อมืออยู่นะครับสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัวกางเกงนะครับสีเดียวกันกับตัวเสื้อนะครับจนมาถึงรองเท้านะครับรองเท้าก็จะเป็นงานเรซินลงสีดำขอบดำนะครับแล้วก็ไล่ไปสีน้ำเงินเนาะก็ออกมาได้น่ารักดีนะครับแล้วก็จะมีตัวฐานเนี่ยนะครับจะมีปลานะครับปลาที่โกคูไปหามาได้นะครับแล้วก็มาที่บ้านนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นจำลองภูเขานะ จำลองภูเขาแล้วก็จะมีบ้านนะครับบ้านปู่โกหังนะครับอยู่นี่ แล้วก็จะมีบ่อน้ำด้วยนะนี่เห็นไหมเอาไว้อาบน้ำเนี่ยมีบ่อน้ำมีต้นไม้นะครับผมแล้วก็ภูเขาอยู่หลังบ้านและนี่ก็เป็นตัวโกคูนะครับนี่ด้านหลังนะครับก็จะมีหางนะครับแล้วหางดูหางนะหางก็ทำมาแบบมีลายมีลวดลายนะครับแล้วก็การติด ตัวตาสัญลักษณ์นะครับโหคมกริบเลยนะครับคมกริบเลยแล้วก็ของแถมนะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ปูโกฮังนะครับเป็นป้ายอะคริลิกปูโกฮังนะครับโอ้โหตัวใหญ่เท่าโกคูเลยนะครับให้ป้ายมาใหญ่มากเห็นแล้วตกใจเลย เจ๋งมากนะครับและนี่ก็คือมือที่เอาไว้เปลี่ยนเนาะนี่แล้วก็เป็นกระบองกับสายคล้องนะครับโอ้โหต้องบอกว่างานชุดนี้คุ้มมากนะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับผมบ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างครับท่านสำหรับรายละเอียดของงานชุดนี้นะครับคะแนนนะครับผมให้ไป 9.5 เต็ม 10 นะครับชุดนี้เนี่ยผมหักอยู่ที่หัวนะครับก็คืออย่างที่ให้ทุกท่านได้ดูนะครับที่หัวเนี่ยมันจะมีจุดขาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งก็ถือว่ามันเป็นตำหนิแล้วก็เป็นการหลุด QC ของทางค่ายนะเพราะว่าผมลองเอามือลูบหรือว่าเอาอะไรมาปัดแล้วมันก็ไม่ออกนะมันก็เหมือนกับเป็น หรือไม่ก็มันเป็นชุดโฟมที่มันอาจจะแพ็คนานแล้วเงี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการออกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับค่อยๆปัดเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ให้ไป 9.5 เต็ม 10 นะครับซึ่งผมมองว่างานนี้มันเป็นงานที่โคตรน่ารักเลยนะมันเป็นงานที่แบบใครที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะเก็บดราก้อนบอลอยู่แล้วอยากเก็บดราก้อนบอลสักตัวหนึ่งนะครับผมก็แนะนำงานตัวนี้แหละนะครับเราไม่ต้องไปเอาฉากสู้เท่ๆแต่เราเอาฉากน่ารักน่ารักสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับอย่างตัวเนี้ยก็มี2มือให้เปลี่ยนจะเอาแบบนี้หรือจะเอา mini heart นั่นก็แล้วแต่นะครับแล้วตัวฉากนะครับข้างล่างเนี่ยเขาทำเป็นจำลองภูเขานะครับแล้วก็เป็นบ้านของปู่โกฮังนะครับแล้วก็เป็นปลาที่โกคูเนี่ยได้ไปตกแล้วก็แบกมาที่บ้านนะครับน่ารักมากแล้วก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งที่เหมือนพุ่มไม้นะครับเพราะว่ามันย่อส่วนของขนาดตัวบ้านอะไรลงนะให้โกคูมันตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วฉากต่างๆมันก็หดลงนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันโอ้โหโคตรน่ารักแล้วก็งานปริ้นของค่ายนี้เนี่ยมันดีมากนะครับ grid ของตัวชุดโกคูเนี่ยรวมไปถึง งานน่าจะเป็นงาน decal ตัวตาสัญลักษณ์ ที่อยู่ข้างหลังโกคูนะครับตาสัญลักษณ์เนี่ยก็ทำออกมาได้แบบคมมากๆเลยนะครับผมยอมรับว่างานชุดนี้ทั้งลายเส้น grid เส้นการลงสีโหสวยนะครับว่ามันน่ารักมากเลยอะดูด้านหน้าโอ้โหเฉียบมากอะน่ารักสุดเลยนะครับโอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามกันนะครับผม ไปก่อนนะบ๊ายบาย